สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับรายการฟันดีมีสุขคุยสนุกกับหมอฟันนะคะ ดิฉันทันตแพทย์หญิงรัชดาน้อยสมบัตินำความรู้ดีๆในการดูแลสุขภาพช่องปาก ด้วยความหวังดีจากคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นมาฝากกันเป็นประจำนะคะ และวิทยากรประจำรายการของเราคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ทันตแพทย์อาชิรวุฒิสุพรรณเภสัชค่ะ วันนี้มาดูกันว่าอาจารย์จะนำความรู้ดีๆอะไรมาฝากในรายการของเราอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
วันนี้อาจารย์มีเรื่องอะไรมาเล่าสู่กันฟังคะ
วันนี้ผมจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของกลิ่นปากครับ เพราะว่ามีหลายคนถามเข้ามาว่าทำไม
ค่ะ
คนเราถึงมีกลิ่นปากที่แตกต่างกันไปแล้วก็จะทำยังไงถึงจะจัดการกับกลิ่นปากได้
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วในการเข้าสังคมกลิ่นปากเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เป็นที่รังเกียจได้
เป็นเรื่องที่เป็นปัญหากันอยู่ในทุกๆคนนะคะ
นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วกลิ่นปากเนี่ยมันมีด้วยกันหลายสาเหตุนะครับ
ค่ะ
อย่างแรกก็คือว่าสุขภาพช่องปากไม่ดี เช่นมีฟันผุเยอะมีโรคปริทันหรือโรคเหงือกอักเสบอยู่ค่อนข้างมากนะครับ
ค่ะ
หรืออีกส่วนหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องของอาหารที่เรารับประทานเข้าไป ซึ่งจะส่งเสริมให้การเกิดกลิ่นปากหรือเปล่านั้น เดี๋ยวมาดูกันว่า
ค่ะ
มีอาหารอะไรบ้างครับ
ค่ะ
ส่วนแรกคือส่วนของสุขภาพช่องปากที่ไม่ดีก็อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าคนเรามีฟันผุจำนวนมากในช่องปากนะครับหรือว่ามีโรคปริทันที่ไม่ได้รับการรักษา
ค่ะ
มันจะมีกลิ่นเฉพาะอยู่แล้วนะครับสำหรับการที่เวลาคนไข้เข้ามา เราเป็นหมอฟันเราก็จะได้กลิ่นทันทีว่าคนนี้เป็นโรคปริทันนะครับเขาจะมีกลิ่นเฉพาะของเขาเอง วิธีการรักษากลิ่นปากที่เกิดจากสุขภาพช่องปากที่ไม่ดีก็คือต้องมาหาหมอฟัน
ค่ะ
เราก็จะทำการขูดหินปูนรักษาโรคเหงือกให้หายเป็นปกตินะครับ บางครั้งอาจจะต้องมีการได้รับน้ำยาบ้วนปากบางประเภทร่วมด้วยนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่เหลือแล้วเนี่ย ฟันผุเองก็ทำให้เกิดกลิ่นปากได้
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งฟันผุที่มีการทะลุเข้าไปในโพรงประสาทฟันแล้ว มีการเน่าตายของพวกเนื้อเยื่อในโพรงประสาทฟันนะครับ พวกนี้ก็จะต้องมีการรักษา เช่นการรักษารากฟัน รวมถึงการอุดฟันเพื่อทำให้บูรณะฟันให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้เป็นปกตินะครับ
แสดงว่าเบื้องต้นนี่ถ้ารู้สึกว่ามีกลิ่นปากให้ดูก่อนว่าในช่องปากมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้หรือเปล่าค่ะ
ใช่ครับ อันนั้นเป็นอย่างแรกนะครับ
ค่ะ
เลยเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ หลายคนก็จะพบว่าบางทีกลิ่นปากจะมาจากบริเวณลำคอ ซึ่งสาเหตุหลักที่จะเจอกันได้บ่อยตอนนี้คือเป็นนิ่วที่บริเวณทอนซิลนะครับ
ค่ะ
ต่อมทอนซิลที่เราอยู่ที่ตรงช่องต่อระหว่างคอ
ค่ะ
ถึงหลอดอาหารเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตัวทอนซิลเองเนี่ยมันมีความเป็นร่องของมันอยู่ ทีนี้ถ้าสมมุติมีเศษอาหารเข้าไปติด น้ำลายของคนเราเนี่ยจะมีส่วนประกอบของพวกหินปูนอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ
มันก็สามารถที่จะเข้าไปสะสมบริเวณที่เป็น เศษอาหารที่ติดในร่องของต่อมทอนซิลนะครับทำให้บริเวณนี้เนี่ยเกิดเป็นนิ่วที่ต่อมทอนซิลได้
ค่ะ
แล้วนิ่วเนี่ยมักจะทำให้เกิดกลิ่นปากอย่างรุนแรงนะครับ วิธีการรักษาโดยมากแล้วเนี่ยบางครั้งมันจะหลุดออกมาได้เองจากการ บ้วนปากนะครับ แล้วก็การกลั้วคอ แต่ว่าถ้าไม่ออกจริงๆก็อาจจะต้องไปพบ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของหูคอจมูก
เราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามีนิ่วอยู่ใน
มันจะมองเห็นครับเนื่องจากว่าหลายคนคือจะมีความรู้สึกว่าในคอจะมีกลิ่นอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็เวลาบางทีถ้านิ่วก้อนโตหน่อยเราอ้าปากดูจะเห็นเป็นก้อนสีเหลืองๆที่บริเวณคอด้านใดด้านหนึ่งนะครับซึ่งโดยมากแล้วเนี่ย
แล้วก็ ค่ะ อืมค่ะค่ะ
เราอาจจะเอาออกเองไม่ได้อาจจะต้องใช้ความช่วยเหลือจาก แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านหูคอจมูกนะครับ
แต่ก็สามารถรักษาได้
ก็จะสามารถรักษาได้อีกส่วนหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องของปัจจัยภายนอกเช่นอาหารแล้วก็บุหรี่
ค่ะ ค่ะ
คนที่สูบบุหรี่ส่วนใหญ่จะมีกลิ่นปากทุกคนเพราะว่าบุหรี่เนี่ยตัวของมันเองมีกลิ่นอยู่แล้ว
ค่ะ
และในขณะเดียวกันบุหรี่เองเป็นตัวส่งเสริมทำให้เกิดโรคปริทันอักเสบโรคเหงือกอักเสบเพราะฉะนั้นมันจะเป็น 2 ทางใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นก็มีทั้งสองอย่างใช่ ค่ะ
อีกส่วนนึงคือเรื่องของอาหารถ้าเรารู้ว่าเราจะต้องเข้าสังคมเราคงไม่เลือกกินทุเรียนเราคงจะไม่เลือกกินอาหารที่มีกลิ่นจำนวนมากเช่นปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับถึงแม้ว่าจะชอบเพราะว่าเราอยู่ในภาคอีสานนะครับอย่างนั้นเอาเป็นว่าเรื่องของกลิ่นปากเนี่ยเป็นเรื่องที่เราแก้ไขได้นะครับแล้วมันมีด้วยกันหลายสาเหตุ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วถ้ารู้สึกตัวเองว่าสุขภาพช่องปากไม่ดีหาหมอฟันก่อนจัดการกับสุขภาพช่องปากให้ได้ก่อนหลังจากนั้นแล้วถ้ากลิ่นปากยังไม่หายเราคงจะต้องมีการปรึกษากันต่อไปว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่นะครับมีอีกหลายสาเหตุ
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นใครที่รับชมรายการของเราอยู่นะคะมีปัญหาหนักอกหนักใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ลองตรวจสอบดูว่าตัวเองมีปัญหาตรงนี้อย่างไรบ้างไปพบทันตแพทย์นะคะแล้วก็แก้ไขปัญหาไปทีละขั้นตอนอย่างที่ท่านอาจารย์อาชิรวุฒิเล่าสู่กันฟังนะคะและปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพช่องปากหรือวิธีการดูแลสุขภาพช่องปากเพื่อที่จะให้มีสุขภาพช่องปากที่ดีเป็นอย่างไรคงจะนำมาเล่าสู่กันฟังในตอนต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนคงต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ